เมื่อเวลาสามทุ่มวานนี้ค่ะ มูลนิธิอุดรสว่างเมธาธรรมได้รับแจ้งจากนายแม็กหนุ่มเยอรมัน ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัย ว่ามีงูเห่ายาวประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรค่ะ อยู่ห้องเครื่องรถตู้โตโยต้าของตัวเอง หลังจากได้รับแจ้ง เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้เดินทางมาตรวจสอบ ก็พบว่าเป็นงูเห่าค่ะ เลื้อยอยู่ในห้องเครื่องยนต์ เจ้าหน้าที่จึงได้ใช้อุปกรณ์จับออกมา สอบถามนายแม็กค่ะ ซึ่งเป็นชาวเยอรมันและเป็นอาสาสมัครหน่วยกู้ภัยมูลนิธิอุดรสว่างเมธาธรรมมากกว่า หก ปี บอกว่าก่อนพบงูค่ะ ตนเองกำลังทำความสะอาดภายในรถยนต์ ระหว่างนั้นค่ะได้ยินเสียงดังมาจากห้องเครื่อง คิดว่าต้องเป็นงูแน่ๆค่ะ ด้วยความตกใจ จึงแจ้งไปทางกู้ภัย ซึ่งเป็นเพื่อนพนักงานด้วยกันนำอุปกรณ์มาจับออกจากห้องเครื่องเพื่อนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปค่ะ ซึ่งก็ถือว่าโชคดีที่ไม่โดนงูกัดระหว่างออกเหตุ จากนี้ไปค่ะ คงต้องตรวจสอบภายในรถก่อนออกไปทำงานเพื่อความปลอดภัย ส่วนสาเหตุที่มีงูเลื้อยเข้ามานะคะ เนื่องจากบ้านนั้นอยู่ติดกับคลองน้ำและอยู่ใกล้กับป่ารกค่ะ จึงอาจเป็นสาเหตุให้งูเลื้อยมาอยู่ในห้องเครื่องรถยนต์ก็เป็นได้ค่ะ